การเจริญปัญญานั้นไม่ได้ทำตลอดเวลานะ ทำไปพอสมควรพอจิตมันจะเริ่มฟุ้งซ่านจะแทรกด้วยความคิดอ่ะ ตรงที่ทีแรกเราก็เห็นสภาวะเกิดดับเกิดดับนะ พอความคิดจะแทรกเนี่ยแสดงว่าเราตกละตกจากวิปัสสนาแล้ว กลับมาทำความสงบใหม่นะให้จิตมีกำลังแล้วออกไปเดินวิปัสสนาใหม่ ตรงไหนที่เราสามารถดูได้ว่า จิตเราหมดแรงนะ ทำวิปัสสนาอยู่แล้วจิตหมดแรง ตรงที่ความคิดมันแทรกนั่นแหละ มันเปลี่ยนจากรู้ไปคิดนะตรงนั้นแหละ กำลังสมาธิไม่พอละนะก็ต้องกลับมาทำความสงบ เพราะงั้นบางทีการเจริญปัญญานะ เจริญปัญญา5 นาทีมาทำความสงบชั่วโมงนึงนะ มันไม่ใช่ว่า ทำความสงบ5 นาทีเจริญปัญญาได้ชั่วโมงไม่ใช่หรอก นะ กำลังสมาธิของคนที่ไม่ได้ทรงฌานนะอย่างพวกเราส่วนใหญ่ไม่ได้ทรงฌาน มีกำลังนิดเดียว ที่จะเจริญปัญญาได้จริง พอความคิดมันแทรก ทีแรกเราก็เห็นเกิดดับเกิดดับนะไม่นานความคิดก็แทรกความคิดแทรกวางเลย ทำความสงบเข้ามาใหม่นะเนี่ยสลับกันไปอย่างนี้จิตก็จะเดินไปได้ปลอดโปร่ง